เป็นพระสวามีของนางสามาวดีเนี่ย
อ๋อที่ถวายผ้า
ถวายผ้า
ครับครับครับ
นะครับ ถวายผ้าพระนนท์เนี่ยห้าร้อยผืน แล้วก็ถามพระนนท์นะ บอกว่าจีวรเก่าเนี่ยพระจีวรถ้าท่านรับของใหม่จากโยมเนี่ยแล้วผ้าที่ท่านห่มอยู่เนี่ยท่านจะไปทำอะไร พระนนท์ก็บอกว่า ก็จะเอาผ้านี้ไปทำกั้นเพดาน
อ๋อ
นะครับกั้นเพดาน ท่านก็ถามต่อไปว่าแล้วผ้าที่กั้นเพดานที่มีอยู่ท่านจะเอาไปทำอะไร ท่านบอกว่าจะเอาไปทำผ้าเช็ดเท้า
อ๋อนี่พระเจ้าอุเทนถามใช่ไหม
พระเจ้าเทียนถาม
ครับ
แล้วพระเจ้าเทียนก็ถามต่อไปอ้าวแล้วผ้าเช็ดเท้าเก่าเนี่ยท่านจะไปทำประโยชน์อะไร พระนนท์ก็บอกว่าจะเอาไปโขลกผสมกับดินแล้วใช้ฉาบฝา
อ๋อครับ
เนี่ยถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเป็นวิถีพุทธ
แสดงว่าต้องคำนึงถึงประโยชน์ในแต่ละขั้นตอน
ประโยชน์ ครับครับ
จนมันใช้ประโยชน์ไม่ได้
อ่าครับ
เนี่ยก็ถึงจะเรียกว่าวิถีพุทธ
พระเจ้าอยู่หัวของเรา
โอ้โหนี่สุดยอดวิถีพุทธเลยนะ
วิถีพุทธเลย ใช้ยาสีฟันนี่รีดจนกระทั่งใช่ไหมที่ข่าวที่ออกมารีดจนกระทั่งแบนตั้งแต่เลยนะครับ
อ่า
แล้วรอยฉลองพระบาทของพระองค์เนี่ยซ่อมแล้วซ่อมอีกนะ เรื่องนี้ผมไปถาม กับคนที่ก็อยู่มูลนิธิชัยพัฒนา
ฮะ
ซึ่งใกล้ชิดพระองค์ท่านเนี่ย เขาบอกเวลาที่ท่านอยู่ในวังเนี่ยนะ เขาไปเฝ้าครั้งแรกเลยเขาบอกเขาอัศจรรย์มากเพราะว่าครั้งแรกที่เขาไปเนี่ยเขาคิดว่าเขาไปถวายตัวเนี่ย
ครับ
เพื่อนก็พาไปถวายตัว เพื่อไปทำงานท่านก็บอกว่าท่านไปนั่งดูเนี่ยไม่กล้ามองหน้า แต่มองที่กางเกงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ
ก็ไป ไปเห็น
ไปเห็นด้ายเก่าๆกางเกงเก่าๆนะครับเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้นี่ท่านประเสริฐจริงๆนะ นะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็อีกหลายอย่างนะจำนะ
ครับ
เชิญครับ
เพราะฉะนั้น กินอยู่ดูฟังเนี่ยท่านท่านต้องพิจารณาถึงประโยชน์
ครับ
ประโยชน์ตัวนี้คือสาระ ถ้ามันยังทำประโยชน์ให้กับเราได้เนี่ยผมว่าคนจะพอใจ
ครับ
ในการบริโภคใช้สอยสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่ว่าเออพอมาใช้ได้พอมันเก่าปั๊บทิ้งไปเลยทั้งๆที่มันยังเป็นประโยชน์อยู่เราก็ทิ้งไปหรือก็ไม่สนใจอะไรไปหามาใหม่เพราะเรา
ผมเห็นอาจารย์ชุดนี้อยู่หลายครั้งแล้วนะ
ก็ก็คงชุดนี้จะตายนะครับ จริงๆผมจะมีชุดไอ้ที่มานอกบ้านไม่ได้นะ
ครับ
ขาดแล้วขาดอีกเลยครับปาจนเป็นตะปุ่มตะปมเลยแต่มันใส่สบายนะจ๊ะมันนิ่มมันนิ่มดี
อืม อาจารย์ถ้าผมถามอาจารย์นะ
ฮะ
ถ้าอย่างนี้เป็นวิถีพุทธไหม มีคนหนึ่งนะรวยมากนะ แกกลับแกอยู่ในบ้านเนี่ย แกจะไม่ยอมนุ่งกางเกง
ครับ
นุ่งผ้าขาวม้า
อ่า
นะเพราะแกกลัวก้นกางเกงสึกนะ
อ๋อ
นะ เวลาที่ใครจะไปปั๊บเนี่ยแกจะต้องบอกคอยห้านาที
ครับ
ไปเปลี่ยนกางเกง
ครับ
นะครับแล้วก็ออกมา เนี่ยเหตุผลอันนี้เป็นไหมอาจารย์
มันน่าจะเป็นนะเพราะแกมักน้อยนะ หรืออาจจะสบายก็ได้ใส่ผ้าขาวม้าอย่างคนบ้านนอกเนี่ย
แต่แต่มันทรมานตัวเองกันนะ
เมื่อเราก็ทรมานแต่เขาอาจจะสบายก็ได้
อืม
<laughs> แล้วเราไปวัดไม่ได้
อันนี้ว่าไม่ได้นะ
ครับอาจารย์ผมคิดว่านะพอดี คนที่จะถามคำถามก็คอยอยู่แล้วนะ
ครับครับ
ขอขอยุติตรงนี้อาการสนทนาแล้วก็เดี๋ยวขอคำถามนิดนึง
අවිජ්ජා පත්චයා සංඛාරා සංඛාර පත්චයා විඤ්ඤාණං විඤ්ඤාණ පත්චයා නාම රූපං නාම රූප පත්චයා සලායතනං සලායතන පත්චයා පස්සෝ පස්ස පත්චයා වේදනා වේදනා පත්චයා තණ්හා තණ්හා පත්චයා උපාදානං උපාදාන පත්චයා භවෝ භව පත්චයා ජාති ජාති පත්චයා ජරා මරණං ශෝක පරිදේව දුක්ඛ දෝමනස්ස උපායාසා සම්භවන්ති. ඒවමේතස්ස කේවලස්ස දුක්ඛස්කන්ධස්ස සමුදයෝ හෝති.